ไปดูกันข่าวที่หนึ่งนะฮะเอ่อ ยู เอส Treasury Yield นะครับ hit sixteen year high โอ้โห ชัดเจนนะฮะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีไอตัว yield curve อะของของอเมริกานะครับ ขึ้นพุ่งสูงนะในช่วงที่ผ่านมานะ จริงๆเรามีรายงานไปบ้างแล้วนะครับ ช่วงไอตัว สิบ ปีขึ้นกระจุยกระจายเลยนะ แล้วนี่สูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีเลยนะ ในตามตามความเห็นตามไอเนี้ย Financial Times ที่มารายงานนะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยตัว yield curve นะตอนที่ไอสิบ ปีเนี่ยก็ขึ้นไปอีกนะฮะ ขึ้นไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้กลายไปจบที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ในขณะที่ global yield curve ก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ ในยุโรปเองก็ขึ้นเนี่ยที่ ยู เค ทั้งเยอรมันเอ่อ yield curve ก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็สูงสุดเช่นเดียวกันในรอบเอ่อหลายๆปีนะ สองพันแปด ของอังกฤษนะฮะ แล้วก็สูงสุดในรอบตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะของเยอรมันนะ ก็แข่งกันสูงแล้วก็เป็นทำ new high กันตลอดนะ new high ในรอบหลายๆปีแล้วกัน สิ่งนี้สิ่งนี้มันบ่งบอกอะไรนะครับ ผมจะ คงอ่านหมดนี่ไม่ได้นะ จริงๆอ่านไปแล้วแหละ แต่ว่าจะสรุปสรุปให้ฟังว่าที่อ่านมาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ คือ ทาง Financial Times เนี่ยเขามองว่าการที่ทั้ง global global yield curve เนี่ยทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันอะไรเนี่ยก็ขึ้นกันไปเป็น new high อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ใน ในช่วงที่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคือสัญญาณนะที่แสดงให้เห็นว่าตลาดค่อนข้างเชื่อแล้วนะว่ายังไงก็ขึ้นดอกนะฮะยุโรปไม่แปลกนะฮะยุโรปเนี่ย ก็น่าจะต้องขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ฝั่งอเมริกาเนี่ยสิที่ทุกคนคิดว่าจุดละ คาหลังคาตรงนี้ละแล้วเดี๋ยวจะหักหัวลงละ มันไม่ใช่นะของอเมริกานี่ก็ขึ้นเช่นเดียวกันมันคือการเดานะตอนนี้ตลาดค่อนข้างจะ price in ในเรื่องของขึ้นแน่ขึ้นแน่ขึ้นแน่ขึ้นดอกเบี้ยต่อแน่ๆไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ถามว่า จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับยังไม่แน่นอนแต่ก็มีความเป็นไปได้แล้วกันนะแล้วตอนนี้ก็หลายๆฝ่ายก็เชื่อไว้ว่าแบบนั้นนะทำให้ yield curve มันตอบสนองมาในลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆก็จับตามองกันให้ดีว่า yield curve เนี่ยช่วงก่อน เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งหน้าจะมีการปรับลดลงมาบ้างไหมนะถ้าไม่ลดนะแล้วก็ขึ้นแบบนี้แสดงว่าตลาดเริ่มมองไปในทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับเราใช้ yield curve ในการ เอ่อ predict บางอย่างออกไปก็ได้นะฮะอ่ะทีนี้มาดูเอ่อ ซี เอ็น บี ซี นะก็พูดประโยคเดียวกันนะฮะบอกว่าเอ่อ global yield curve นี่ก็สูงสุดอันนี้เขารายงานในรอบ สิบ ปีนะอาจจะหมายถึงประเทศอื่นมั้งนะมันยังมีหลายประเทศนะบางประเทศก็สูงสุดในรอบ สิบ ปีบางประเทศสูงสุดในรอบ แปด ปีบางประเทศสูงในรอบ สิบหก ปีนะมันก็แล้วแต่เอาเป็นว่า เอ่อทุกสำนักรายงานตรงกันนะว่าตอนนี้ yield curve สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ อนุมานนะประมาณได้ว่า คาดการณ์ได้ว่า ไอตัว ดอกเบี้ยที่เฟดกำลังจะประกาศในครั้งหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นต่อนะนี่น่าสนใจนะเพื่อนๆอืม